มาได้ยิงมาได้ยิงมาได้ยิงมาได้เออยิงมาดิ อุ้ยแล้วล่วงเองนะในตอน EP หกสิบสองเขามีด่านใหม่ครับแล้วพวกมอนใหม่อะไรประมาณนี้นะแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นด่านใหม่กันเลยดีกว่านะหากคุณกำลังมองหาร้านเติม game pass ผมขอแนะนำร้าน Starbucks Store ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะมาพร้อมกับบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็น gift เกมพาสหรือเติม Robux หรือจะฟาร์มเพชร Anime Adventure ก็ยังมีแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ร้าน Starbucks Store ดูเหมือนว่าด่านใหม่เนี่ยจะมีการโหวตนะทุกคนซึ่ง Nightmare ไปดิอ๋ออย่าไปกลัวไม่รู้อ่ะชนะแพ้เล่นไปก่อนครับ โอ้โหด่านใหม่กว้างมากทุกคนโอเคผลิตเงินไปก่อนตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าแต่ว่าลองดูก่อนทุกคนอ่า อัปเกรดเพิ่มและ wave หกครับมีบอสมาเป็นบอสแบบรุ่นแรกครับรุ่นแบบบุกเบิกเอ้ย โอ้โห มอนใหม่ครับทุกคน นี่มันมาเฟียชักโครกตอนนี้ถือว่าก็ยังไม่เจอปัญหานะยังไปได้อยู่ครับแต่ว่าปัญหาของเรากำลังเดินมาครับกำลังไปเดินวนอยู่เดี๋ยวผมอัพตัวนี้ให้เต็มแล้วผมจะอัพตัวผลิตเงินครับอุ้ยแต่ยิงแรงนะตัวนี้ ยิงแรงมากเลยอ่ะโอ้โหพี่หุ่นยนต์สี่แขน อุ้ย ยิงแรงจัดและนี่เลือดสองหมื่น อุ้ยยิงโคตรแรงทุกคนแรงจริงแรงจริงตอนนี้ตัวผลิตเงินเราเนี่ยเลเวลสี่แล้วนะทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ย มาเฟีย สองจุดศูนย์ โอ้โหมอนใหม่ครับแต่เป็นแบบ สองจุดศูนย์ มอนใหม่อีกตัว อันนี้คือรุ่นแรกครับถือว่า easy นะรุ่นแรก อุ้ยยิงโคตรแรงเลยทุกคนดูดิ ทั้งแรงทั้ง slow อ่ะเขาบอกจะเอาอะไรจากผมอีกอ่ะตอนนี้คือผมให้พี่เกเป็นเบอร์หนึ่งใน legend เลยนะ wave สิบสามแล้วครับ wave สิบสี่นี่จะมีอะไรแบบทำให้เราตื่นตระหนกตกใจไหมอ่ะสัก wave หนึ่งแล้วกัน oh my god มากันเป็นตับเลยอันนี้โอ้มาเยอะเกินแต่ว่าอุ้ยยิงอย่างเดือดยิงอย่างเดือด โอ้โห ยิงอย่างเดือดครับโอ้ ผมว่าควรเอ่อต้องวางพี่เกเพิ่มอ่ะแล้วก็อัปเกรดอันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่รีบเล่นเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าผมอยากดูมอนใหม่ด้วยไงเดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปดูมอนใหม่นะทุกคนว่าเขาแบบจะเจ๋งหรือจะโกงแค่ไหนนะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยเขาน่าจะยิงเอ่อ อาร์ พี จี เยอะนะจรวดอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาเจมาครับ ตอนนี้เอ่อ wave สิบห้าครับมีดูดฝุ่นเข้ามาทุกคนกับตัวถือดาบ ใหม่ก็ ยิงไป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 อุ้ยถือว่าแรงหมุนก่อนสวย อ้าวแล้วไปยิงตัวนู้นโอ้โหเสียหมดเสียระบบ เหมือนว่า wave สิบหกเนี่ยจะมีบอสมาเฟีย สองจุดศูนย์ นะเพิ่มมาสองตัวซึ่งไอ้ สองจุดศูนย์ เนี่ยสามารถต่อยต่อยกล้องเราพังได้ครับต่อยหลับอ่ะ นี่ไงต่อยครับผม โอ้โหต่อยพัง ตายไหมตายไหม ชึบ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 นิดนึง โอเค ตายไปหนึ่งครับ มาแล้วผมขบวนนี้ ขบวนนี้เนี่ยมาตั้งแต่ wave เท่าไหร่นะสิบสามสิบสี่ป่ะ นี่ไป wave สิบหกแล้ว โอ้โห นี่ขนาดผมไม่ค่อย skip นะพี่แกมาแบบโคตรช้า ต่อไปเนี่ยผมจะวางอะไรดีทุกคน หรือว่าอัพตัวนี้ไหม ผมอัพนี่ดีกว่า อัพตัวผลิตเงินเพิ่มนะครับ อย่างน้อยขอเลเวลห้า แล้วผมจะไปอัพตัว mythic แหละ ดูเหมือนว่า wave สิบแปดเนี่ยไม่ได้มีบอสน่ากลัวนะทุกคน โอเค wave สิบเก้านะทุกคน เหมือนจะมีตัวยิงจรวดมาครับ สองเลยล่ะ มีตัวอะไรอีกไหม แล้วก็เอ่อชักโครกตำรวจอีกมากมาย อันนี้หมอนี่ต้องเจอเจ๊ผมละ ไม่ได้แล้วยอมไม่ได้ครับ โอเค ตอนนี้คือผมอัพตัวผลิตตังนะครับเลเวลห้าหมดแล้ว หลังจากนี้แหละทุกคน ของจริงมันจะเริ่มต้นแล้วครับ พร้อมยังทุกคน เฮ้ยจรวดมันยิงไกลมากเลยเนี่ย โอ้โห ไอ้หมอนี่ยิงไม่พักเลยว่ะ เดี๋ยวผมเอาเจ๊มาเตะตรงนี้ก่อน เตะจรวดกลับครับ ไม่ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเจ๊ยอมบ่ หรือมันต้องอัปเกรดก่อนวะทุกคน หรือว่าเจ๊หันหลังอยู่ เออ เตะกลับ เออ มาดิ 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 ยิงมาดิ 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 เออ ยิงมาดิ อุ้ย แล้วล่วงเองนะ เอาดิ ยิงมาดิ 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 <laughs> ยิงมาดิ โอ้โห ประมาณนี้แล้วกัน นี่ทุกคน ผมจัดมาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเออวางช่างไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แอบแอบไว้ก่อน เผื่อพัง เผื่อพัง สู้เขา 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 เฮ้ย อย่าเพิ่งหายตัวดิ ไอ้นุ่ม โอเค สวย ไม่ก็ตัวดาบมาโคตรเยอะ สวยแล้วทุกคน สวยจริง ตอนนี้คือลุ้นมากทุกคน ผมเนี่ยโคตรลุ้นเลยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะหลุดนะ โอ้โห หลุดไปลำหนึ่งทุกคน ไม่พังหรอกมั้ง โอ้โห เกือบล่วง ไม่ก็แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย งานงอกแล้วทุกคน เอ้ย มาก็เป็นตับเลยว่ะ คือผมปล่อยให้ใครหลุดไปไม่ได้แล้วนะทุกคน ไม่ว่าจะตัวไหนก็แล้วแต่ อัปเกรดมา โอ้ย เหมือนจะได้อยู่นะ ผมว่าผมต้องรีบอัพช่างก่อนทุกคนงานนี้ โอเค ตอนนี้คือช่างผมแบบ level max เลยนะทุกคน เหมือนด้านนี้เนี่ยเขาทำมาให้ตัวเอ่อ ตัวผู้หญิงเนี่ยลำโพงผู้หญิงเนี่ยเขาได้เฉิดฉายนะทุกคนดูดิ <laughs> คือแบบเตะจรวดกันกระจุยกระจายเลยทุกคนดูดิ ดูดิทุกคน จรวด เตะกันยับเลยครับตอนนี้ นี่เตะทรง มาสิยิงมาสิ เออ ยิงมาสิ wave สี่สิบแล้วทุกคนตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะเอ้ย นี่บอสใหม่มาแล้ว โอ้โห วัยรุ่นมาเนียนๆครับ เลือดสี่แสนไปต่อเลยดีไหมทุกคน โอ้แล้วดูทุกคน เตะ เตะ และเตะ และนี่ทำไมนิ่งเนี่ย <laughs> และเตะ เตะ โอ้โห เตะฟรี เออ เอาสิเอา ไปครับ auto skip ป่ะ โอ้ย มาแล้วขนาดนี้ เดี๋ยวหยุดก่อน มันเริ่มตุกๆนะทุกคน เริ่มตุกๆ ไม่ก็ สวยละทุกคน โอ้โห ระเบิดตุ้มต้ามหมดทุกคนอ๋อนี่ไงตัวทิ้งระเบิดป่ะนี่ไงทุกคน เจ๊เตะกลับได้ป่ะอันนี้เตะระเบิดกลับได้ไหม ไม่ไงเตะจรวดเตะจรวดโอ้โห wave สี่เจ็ดนี่คือเขายัดบอสมาเยอะอยู่นะทุกคนดูเด็ บอสใหม่ก็มีบอสเก่าก็มานะครับ อูนี่เลือดเท่าไหร่เนี่ยอ๋อสี่แสนไปได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยตุ้มต้ามอ่ะตุ้มต้ามอ่ะผมว่าอย่างน้อยเดี๋ยวเออเอาเจ๊มาเตะตรงนี้สักหน่อยเผื่อมีแบบจรวดหลุดไปไงไอเจ๊เตะแนวหลังหน่อยนะครับสี่สิบแปด wave แล้วทุกคนตอนนี้คือเราเล่นมาสามสิบสองนาทีแล้วครับ สู้เขาสู้เขามาขนาดนี้แล้วมันต้องชนะสักหน่อยละ เออมันต้องชนะสักหน่อย เออลุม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  skip เลยไหม skip เลยไหมยังดีกว่ายังดีกว่าเรามาขนาดนี้แล้วใจเย็นไว้ก่อนเรามาขนาดนี้แล้ว อัปเกรดมาเอออัปเกรดอัปเกรดโอ้มา skip ให้เองครับตอนนี้ไปครับ สี่สิบเก้าแล้วทุกคนตอนนี้โอ้โหเราเดินทางมาถึงสี่สิบเก้า wave ได้ครับ แต่เราต้องไปต่อครับทุกคนรู้สึกว่า wave หลังๆเนี่ยจะเจอกับพวกบอสมากกว่านะจะไม่เจอพวกแบบลูกกระจอกกันแล้วทุกคน นี่ไงเตะกลับเตะกลับเอาดิเอาดิ ยิงมาเดเตะกลับอ่ะ <laughs> ยิงมาผมก็เตะกลับเลยอ่ะโอ้โห นี่มัน full counter skip ต่อเลยป่ะทุกคน skip เลยละกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ขายโต๊ะผลิตเงินเลยครับ ผมอาจจะวางเจเยอะๆหน่อยนะ ผมว่าผมจะเอาแบบเตะสวนอะ งานนี้มันต้องแบบเตะสวนกันบ้างอะเฮ้ยนี่บอสใหม่มาเต็มเลยทุกคนเห็นปะไม่ค่อยมีนะไม่มีลูกกระจอกเลยทุกคนคือแบบเขาเหมือนเอาบอสมายัดเลยอะหลังๆอะ คือถ้ามอนหลุดเนี่ยผมบอกเลยว่าผมบอกเลยว่ามีการเตะจรวดกันเกิดขึ้นแน่นอน โอ้โหและหลุดครับ ตัวนี้อย่าให้หลุดตัวนี้ต้องเอาให้ตายทุกคน สองล้านครับ แต่เริ่มเตะแล้วฮะตอนนี้ อ่ายิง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 เออเอาหน่อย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 เออ เอาล่ะทุกคนได้เวลาแล้วล่ะศึกเดือดศึกการเตะจรวด <laughs> จะวางตรงนี้แหละทุกคนใครจะอยู่ใครจะไปครับผมชนะว่ะทุกคนโอ้มันไม่มีตัวเตะจรวดแล้วนี่หว่าแล้วผมว่าเจมายืนทำไมเนี่ยแต่ครับเราชนะไปได้ครับผมสำหรับด่านใหม่ในโหมด Nightmare ครับ แต่ว่าใช้เวลาไปอ่าสามสิบเจ็ดเลยนะทุกคน โอ้ได้ตังค์พันสองคุ้มไหมเนี่ยก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ